สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอดิศรพึ่งยาและคุณเวศักดิ์นินกัดนะครับ นำคุณผู้ชมทุกท่านมาติดตามชมอีกหนึ่งคู่ของดาร์บี้แมตช์ประจำกรุงลอนดอนครับ
เป็นสองทีมยักษ์ใหญ่ที่ระยะหลังนั้นลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดโดยตลอดนะครับอาร์เซนอลพบเชลซี
โอกาสมาแล้วเอาละครับทีมเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำเป็นประตูแรกครับตอนนี้ก็แฟนบอลฉลองกันใหญ่เลยครับ มีประตูแล้วครับเกิดขึ้นเร็วมากครับนาทีที่สองครับ ตอตตี้ คริสเตียโนโรนัลโด เอาละครับได้ทุ่ม เลโอเนลเมสซี่ ตอตตี้ อ้าวบอลหลุดอีกแล้วใครได้บอลคนแรกครับตอตตี้ เมสซี่ ริคาโดกาก้าดูเหมือนจะสูงเกินไปนะครับ แต่ว่าก็เป็นบอลที่เกิดผลครับไปยังเพื่อนร่วมทีม ตัดบอลได้ยอดเยี่ยมครับอ่าผู้รักษาประตูออกมาครับแล้วก็ได้บอลด้วย
เขาฉวยโอกาสได้และเขาก็เสี่ยงได้ดีจริงๆครับ
ริคาโดกาก้า คืนกลับไปให้กับผู้รักษาประตูครับ เอาละครับเล่นกลางอากาศบ้างผ่านบอลลูกนี้ ก็ไม่มีข้อสงสัยนะครับสำหรับสภาพพื้นสนามของเอมิเรตสเตเดียมนะครับเป็นการผสมผสานระหว่างหญ้าแท้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็บวกกับหญ้าเทียมเข้าไปมันน่าทึ่งมากนะครับนั่นแหละครับที่เขาเข้าไปบล็อกครับและกองหลังก็แย่งบอลมาได้สวยนะครับทำได้ดีซามูเอลเอโต้แย่งได้โดยคริสเตียโนโรนัลโดเป็นประตูที่สุดยอดครับทำได้ดีเขายิงประตูที่สองในเกมนี้นะครับฉวยโอกาสได้ดี
เอโต้ซัดเข้ามุมบนไปเลย
นั่นแหละครับสองต่อศูนย์ ส่งขึ้นหลังเยี่ยมครับของบอลได้ดีนะครับแม้ว่าจะโดนกดดัน ของหลังเซ็งเลยนะครับเสียบอลให้กับการเข้าปะทะครั้งนี้ครับ โอ้โหเข้าปะทะแข็งแกร่งมากครับแล้วก็แย่งกันอีกครั้งครับเพื่อจะครองบอลแล้วก็ยิง เขารีบที่จะยิงครับและนั่นแหละที่หลุดกรอบครับ เขาทิ้งตัวประกบได้ครับ โอ้กองยังอันตรายแม้ว่าจะป้องกันได้ครับ ลุ้นเอาละครับธงยกล้ำหน้าครับมันใกล้มากครับล้ำหน้าครับแม่เราไม่ต้องบอกเลยนะครับอยู่ตรงนั้นชัดๆเลยครับ
ก็ไม่เช็คตัวเองเลยนะครับว่าอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าหรือเปล่า
เล่นกับบอลด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมครับเกือบอย่าได้สงสัยครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกแน่นอนเขาต้องตัดสินใจว่าจะเล่นทันทีครับฟรีคิกจังหวะนี้ คริสเตียโนโรนัลโดริคาโดกาก้า ดิดิเย่ดร็อกบาต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับจังหวะครองบอลนี้แต่ว่ากองหลังนั้นแกร่งกว่าครับ เบล ตอตตี้ อ่านเกมได้ขาดจริงๆครับลดอันตรายลง คาร์บันโย ตอตตี้เมสซี่เอาละครับพวกเราจะได้เห็นว่าผู้ตัดสินที่สี่นั้นจะโชว์ป้ายว่าทดเวลานานแค่ไหนครับ โอ้ยเหมือนจะล้มนะครับแต่ว่าก็ไม่เสียการทรงตัว พักครึ่งครับอาร์เซนอล โอเคเลยครับนี่เป็นคู่ปรับที่เข้มข้นมากนะครับฝั่งหนึ่งเข้าแย่งบอลได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ
พวกเขาเหนือกว่าทุกรูปแบบ แต่นี่คือเกมดาร์บี้แมตช์ยังไม่จบง่ายๆหรอกครับ
ตอตตี้ ผู้ตัดสินชี้ไปในจุดที่เป็นฟรีคิกครับ ริคาโดกาก้า เป็นการเล่นที่ได้ลุ้นจริงๆครับกองหลังเข้ามาทันเวลาพอดีครับ ดิดิเย่ดร็อกบา กองหลังเร็วมากนะครับดูจังหวะผ่านแล้วก็ตัดเอาไว้ ชาบี ต้องใช้จังหวะเปิดแล้วก็ทำได้สวยมากครับ แต่ว่ามีแต่คนสุดเหยียดเลยนะครับแต่คว้าไว้ได้ดีครับทำได้ดีจริงๆ นี่เป็นโอกาสที่จะได้ครองบอลครับแต่ว่าพวกเขาก็เสียมันไปเข้าไปได้หนักหน่วงครับ พยายามจะวิ่งนะครับแต่ว่าธงยกล้ำหน้าครับใกล้มากๆครับ
น่าจะให้ฝ่ายรุกได้เปรียบนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินและผู้ช่วยไม่ปล่อยเกมให้ได้เปรียบ
กาเรตเบล เลโอเนลเมสซี่ริคาโดกาก้า คริสเตียโนโรนัลโดดิดิเย่ดร็อกบา จังหวะนี้น่าจะได้ครับ มันนานแล้วครับเขาทำประตูได้ครับ แล้วก็ช่องว่างระหว่างสองทีมนั้นเปิดกว้างขึ้นต้องบอกว่าพอได้โอกาสแล้วไม่มีพลาดนะครับนี่คือประตูที่สามของเขา
คงไม่มีปัญหาสำหรับตำแหน่ง Man of the Match นะครับ
นำห่างแล้วนะครับสามต่อศูนย์ครับ ตอตตี้ โรนัลโดครับตัดบอลจังหวะนี้ ดานิเอล อเวส ลิโอเนล เมสซี่ ริคาโด กาก้า ดิดิเย่ ดร็อกบา ตอตตี้ ซามูเอล เอโต้เอาละครับจะต้องเป็นลูกนิ่งครับ เขาเดินออกจากสนามครับและกำลังจะกลับมา
ผมคิดว่าเขาโดนหนักนะครับ ต้องดูว่าจะไหวไหม
พยายามดีมากเอาละครับได้เตะมุม เขาพร้อมกลับมาลงสนามนะครับก็โล่งใจไปตามๆกัน
ใช่เลยครับนักเตะคนนี้ทัศนคติดีมาก
ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในจังหวะนี้ ริคาโด กาก้า ผู้ตัดสินส่งสัญญาณแล้วนะครับก็วิ่งกลับมาลงสนามได้หลังจากพักดูอาการที่ข้างสนาม
ทีมต้องการเขาซึ่งก็ดีมากที่เห็นเขาวิ่งกลับมาได้นะครับคุณอดิศร
เข้าเร็วมากครับแล้วบอลก็หลุดไปกล้ามากครับทั้งศีรษะทั้งมือของเขาอาจจะเจ็บได้นะครับ
ก็เกือบเจ็บตัวเลยนะครับ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้วกรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
แต่สุดท้ายก็โดนบอล
คริสเตียโน โรนัลโดหยุดไม่ได้แล้วนะครับอาร์เซนอลตอนนี้ตอตตี้ ซามูเอล เอโต้ เป็นช็อตที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดินผ่านกองหลังครับจะยิงเมื่อไหร่ก็ได้ครับได้ประตูช่วงท้ายเกมนะครับผลแข่งไม่มีอะไรเปลี่ยน
ถือเป็นฟอร์มการเล่นที่เหนือชั้นเอามากๆ
ครองบอลได้ดีกว่าครับ และพยายามอย่างยิ่งที่จะกดดันครับไม่น่าเชื่อครับไม่มีโชคครับทำเข้าประตูตัวเอง เซ็งเลยครับดูนะครับเสียประตูแบบไม่น่าเสียครับลูกทำเข้าประตูตัวเองครับ มันเกิดขึ้นไม่ค่อยบ่อยนะครับยิงเข้าประตูตัวเองสองลูกครับ โอ้โหโชคมันได้อยู่ข้างเดียวกับพวกเขาเลยนะครับวันนี้
ไม่อยากเชื่อเลยครับทำเข้าประตูตัวเองลูกเดียวว่าแย่แล้วนี่สองลูกครับคืนนี้นอนไม่หลับแน่นอนพวกเขาทำให้ผู้รักษาประตูได้แค่ป้องกันด้วยสายตา
กองเชียร์กำลังส่งเสียงเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นครับทำเข้าประตูตัวเองครับจังหวะชิปและทำได้ครับ และจังหวะทำมาแล้วนะครับ โอ้โหนี่เป็นโอกาสเลยนะครับแต่ว่าล้ำหน้าซะก่อน และก็หมด